สวัสดีครับวันนี้ทีมง,งานโคราสโซล่าเซล์ครับผมวันนี้อยู่กับชุดเซ็ตแคงน้ำขอสูงนะครับผมเซ็ตนี้ขนาด4เมตรรับถังขนาด3พลิตรนะหนึ่งใบนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมีห้อง,องคอนโซลรูมนะครับผมห้องเก็บด้ลยอยู่ชั้นล่างนะครับวันนี้ตัวนี้อ่าของลูกค้านี่จะไว้เก็บพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็มีก้องวงจรปิดของลูกค้านะครับผมค้าเลยอัวัวนี้ ก็ปลอดภัยนะครับผมวันนี้การขโมยได้ดีนะเก็บเครื่องไม้เครื่องมือได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวเซตนี้ก็จะเป็นโครงถักเหล็กเัก้นน้ำกาวน้ำทั้งหมดนะครับผมเซตนี้สร้งสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะครับนีตัวนี้จะเป็นชุดโซล่เซลล์ของลูกค้าอันนี้เราติดท่าขนาดสองแรงสี่แผงครับผมเป็นหอวระบบลูกลอยนะครับผมน้ําเต็มก็ตัดอัตโนมัตินะครับน้ําลดก็ทําง,งาน โรนะคับงานตัวสมบูรณ์ครับตอนนี้พ่นสีเคลือบกาบไนให้ลูกค้าอีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างดีเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับผมงานทั้งน้ำหัวสูงงานโซล่าเซลล์ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ของบริการนะครับผมทั้งในโคราชนคราชสีมาแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามเราได้ครับของบริการ มีเบอร์092 2 6 0 8 8 6 2คปดมปนสนะครับผม,ามนาเซียว